ที่นี่ที่ไหนเรามาทำอะไรที่นี่ สวัสดีค่ะ
ข่าวข่าวทีละหากินมาก
นั่งก่อนนะนั่งก่อน
เนี่ยหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สดละ
โอเคพี่ประธาน
อ่ะ
กินข้าว แม่เฟิร์นเตรียมพิเศษเพื่อลูกสาว
แล้วสี่โมงครึ่งก็ลงใช่ไหมที่เขาจะ
ก็คือ
ใช่
ไม่บ้าพ่อ
กี่ไทยลง YouTube เนี่ย
ต้ม
ไม่
สาวหน่อยเนี่ย
อึ่งจ้
บ้าพ่อ
แมนแมนแมน
ใช่
า ต้มอึ่งจ้
เฝ้าขึ้นเฝ้า
พ่อลองเนี่ยอร่อย
า
เฝ้าไปหา FC ตัว
มาก FC ที่ไหน
ไปที่ที่ไหน
มีนบุรี
ที่มีนบุรีค่ะโลตัสมีนบุรีค่ะแม่เฟิร์นวันนี
อืม อือหือวันนี้แม่เฟิร์นทำต้มไก่
้
ต้มยำไก
ต้อนรับ
่
ต้มไก่ใส่แบบมะขามอ่อนอีกนะฮะ
อ่า
อืม
อื้อหืออื้อหือเป๊ะเลยว่ะ
เป๊ะว่ะ มากิน
เป๊ะ
อืม
ก่อน
เจ๊แต่งเลยไหม
อืม
ได้ไหมได้
เฮ้ยขอโทษขอโทษกินข้าวก่อนก็ได้นะ มันจะได้ไม่นี่
ไม่เดี๋ยวขึ้นไลฟ์เลยไง
ต้องคนอีสานทำแน่เลย เพราะรสชาติคนอีสาน
ใช่ค่ะ
อร่อยใช่ไหมพ่อ
สั่งกรุงสูงสุดที่นี่คือมีคนเดียวค่ะ
พี่ออสใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ออสค่ะ
อืม
น่าทำขนาด
ทำไมเป็นอะไร ลูกอเล็กเหรอ
มียุงยิงเถอะ ขอร้อง ขอร้อง พี่ก้าได้มาไหมพี่ก้าเป็นไงบ้าง ไม่ผ้าเสร็จยัง
อันนี้คือเราจะเปิดร้านกันแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราจะเปิดร้านแต่งหน้าแล้วนะคะ
เราจะเปิดร้านแล้วนะคะ
เราจะเริ่มเปิดร้านแล้วนะคะ
แล้วก็พอ
ไหนมีอะไรให้จุบบ้าง
พ่อ
เลยเลยเลย
ไม่ได้
ตานะ
เพราะว่าเราจะมีอึ่งไข่
อืม
ของโปรดเธอ
มีอีกบ่
นี่ค่ะ แป้ง
อะไรเจ๊
อ่ะมาลองมาลอง
มาดิ มาเจ๊แต่งให้เจ๊ดิ ไม่เอาอะ
มาลอง ไม่พูดเล่นมาลองก่อน
ไม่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 
ไม่ลอง
หนูแต่งงานตัวเองหนูยังแต่งไม่รอดเลย
แต่อุ้งอิงผอมลงนะ
ผอม
ก็
ผอมกว่ารอบที่แล้ว
พ่อโจอาบน้ำให้หลายค่ะ
อุ้ย
ก็เลย ก็เลยอันก็เลยจอยลงค่ะเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลานอนแหม
ไม่ได้ไม่ได้อุ๋งอิงเราต้องเกาะพ่อโจไว้
ไม่คือความ
พ่อให้ทำงานเราก็ต้องทำงาน เพราะพ่อกำลังจะได้หนังพันล้าน
ทำ ไม่หนูทำงานอยู่แต่ว่าพ่ออะไม่สงสารหนู
พ่อกำลังจะรวย
เอา
เพราะว่า
เอาทะเลาะกันแล้ว
พ่อไปทางอื่นพ่อไปอยู่แต่วงสองวงหนึ่งพ่อไม่ค่อยมาเท่าไหร่ หนูก็เลยต้องรับงานคนเดียวอะแม่ แม่ดูสิพ่อใจร้ายขนาดไหน
แกไม่ได้ใจร้ายแต่แกมองว่าอุ๋งอิงอะบริหารงานได้แล้ว
ใช่ มันก็แมนอยู่ค่ะแต่ว่า
เรายึดเลยไหมเรายึดเลยดีกว่า
พ่อแสบบ่
กินไม่สนใจใครเลย
จากจากต้มไก่แบบป้าดต้มเล้าวเจ็บๆจะได้
น่าอร่อย
อร่อย
ไม่ถามถึงมีต้มอึ่งจริงเหรอ
มีค่ะ
มีค่ะ
กำลังทำอยู่
กำลังตักเลยค่ะ
อื
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
มถ้างั้นรอดูดิ
พ่อแล้ว
พอกระถาต้มอึ่ง
ไม่ไม่ได้กินโดนแล้วดิ
แล้วเฟิร์นซื้ออ่ะคืออึ่งไข่ตัวใหญ่ๆเลย
โอ
อื้
แม่เฟิร์นไปซื้อมาจากไหนคะ
ม
นี่มีทุกที่เลยเหรอ
มีเหรอคะ
น่าสน
มีเยอะมาก
นู่นนึกว่า
อ๋อหนูเลยแล้วว่าอึ่งออกมาจากไหนอึ่งออกมาจากไหนแม่หน่อยว่ามันออกมาจากโถส้วม
จากไหน
โถส้วม
รันหาพูดถ้ามันมันออกมาจากไหนก็ช่างมันแต่ว่ามันเป็นอาหารของเราอุ๋งอิงสรรหาพูดแต่อุ๋งอิงกินเยอะนะ
กินเยอะกินกับเพื่อนอยู่
ชอบใช่ไหมชอบไหม ไข่มันนัวดิ
พ่อโจสนใจร้านเนี่ย
อร่อย
พระจูทำไมไม่สนใจหลาเลยหลาก็น้อยใจ
เอาก็กินอยู่แม่
แล้วน้อยใจทำไมเนี่ย
อืม
สนใจร้านชวนหลากินแน่
เอาคนมาหันก็ว่ากินแล้วอีหยังมึงกินแล้วอื
อืม
ม
ว่าชวนหลากินแน่
อร่อยอร่อยพากินต้มเอื้องซะหูอยู่ว่าสิกินบ่ได้กินต้มเอื้อง
เด็กงอแงค่ะพ่อไม่สนใจ
ไม่รอฮะ รอรอกินต้มอึ่งต่อได้ยินข่าวว่าอึ่งกำลังมา
ช่วงนี้อึ่งกำลังมาแรง
มื่อนี้
อืมหน้าอึ่ง
เจอกันที่ตอตออุงอิงนะคะตอตอน้องอุงอิงนะจ๊ะ
อืมอะไรอีกมัน
คนเบิ่ง TikTok ล่ะ
มา
หมื่นกว่าคิดเอา
มา
อืม
อะไร
หลายกว่าพ่อโจอีก
อันไหน
คนดู TikTok นะว่าหมื่นกว่า
ล่าสุดน่ะเหรอคะ
ตอนนี้เลยแหละ
อืมอืม
ไหน
สวัสดีครับ มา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 
ก็ดังของว่าโจไง
เออก็ให้ดังกับพ่อนะถูกต้องแล้ว
พี่หมออยู่เพิ่งกินเหรอ
พี่ผ่านแล้ว
รู้จักน้องหลินไหม
พี่กินเขาบางหันเนี่ย
อุ้งอิงรู้จักน้องหลินไหม
รู้จักนะ
เขาเขา
ใครนะ
น่ารักนะ
ชอบ
เขาชอบพี่อุงอิงมากเลยนะโทรมาหาพี่อุง
เขาชอบอุ๋งอิงมาก
ใครนะ
อิงด้วยวันนั้น
น้องหลินที่ดังๆเหรอ
ใครอ่ะ
ชอบมากร้องเพลงเป็นด้วยนะร้องเพลงอุ๋งอิ๋งเป็นด้วย
น้องหลิง น้องหลิงสนุกสนาน
ใช
ใครน้องลิ้น
พี่หมอ่น
น้องหลิง
โอ้
หมอนอิงกินแล้วค่ะ
ไม่หมอนอิงแต่ที่นี่มันอร่อย
ว่า ว่า
กินอีกนิดนึงกินอีกนิดนึงเป็นกำลังใจให้
กิน กินค่ะกิน พี่หมอนอิงกิน
ฮะ ถ้าพี่กาไปซื้ออะ
เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปเก็บภาพพี่อเล็กอีกนิดนึง นี่
หลังจากนี้จะกินอย่างเต็มที่ใช่ไหม
แล้วก็จะกินแบบ แบบต่อหน้ากล้องทำเป็นไม่ไม่ไม่เอาค่ะไม่เอา
เออพี่เฟิร์นเจอหน้าเวทีแล้วเนาะเพราะว่า FC หลายๆคนเขาเรียกร้องเชื่อไหม
เนาะ ไม่ได้ไปนานแล้ว
ทุกไลฟ์ที่ขายของพูดถึงอุ๋งอิ๋งหมดเลย
ใช่มีคนแบบว่า
เอาพ่ออันนี้เรื่องจริง
ไหนลองกินก่อน
เฮ้ย
เอารสอะไรคะ
ไม่จริข่าวปลอมข่าวปลอม
เอารสอะไรคะ น้ำผึ้งมะนาว
กล้องเนี้ยแบบแย่มากเลย นะ
fake news ที่ TikTok เยอะตอนเนี้ ย
fake news ตอนนี้น่ากลัว
ใช่
ใช่น่ากลัวมาก
แล้วบางทีเรามันตกใจอ่ะ ยิ่งคนใกล้ตัวไง
เอาทางนี้ก็เริ่มเปิดร้านแล้วค่ะ
เราชอบตรงที่กล้องสดแต่แกหน้าสดแกสวย
มันยังไม่เสร็จทำมาตั้งแต่เช้าเหมือนกัน
นานๆทีนะเนี่ย
ด่วน
หลายคนจะได้เห็นการแต่งหน้าจากพี่เฟิร์นโดยช่างแต่งหน้าระดับมืออาชีพ
ขึ้นหลัง
หน้าสวยแม่เฟิร์นคือสวยเป็นธรรมชาติ
สวยสวยธรรมชาติไหม
โอ
สวยเป็นธรร้มชาติ
ยพ่อ
อุ๋งอิ๋งไม่เอาข้าวเหรอลูกเอาบอ
ธรรมชาติ จริงๆ ไม่ได้ชมนะ เมื่อกี้ไม่ได้ทาอะไรนะ
บ่หิวเหรอ
หน้าสดๆเลยนะ
ใช่
แม่รู้ไหมว่าพ่อโจแต่งหน้าเองนะเดี๋ยวนี้
ฮะ
เอาก็เกะเอ
เออ
อะไร
้ยเอาดีๆ
แต่งหน้าอะไรก็ทาแค่
แต่ตอนนี้ยังไม่แต่งแต่ว่าตอนขึ้น
แล้ว กันแดด
ผู้ชาย
เวท
ผู้ชายไม่ทาอะไรเย
ใช่
ี
อะแยะเนาะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ตอนขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้าเอง
เพราะว่าเดี๋ยวเข้าอยู่ในกล้องมันก็โอเคแล้ว
ใช่
เออแต่งหน้าเองแล้วเดี๋ยวนี่เห็น
โอ้
แต่งหน้าเอง
ก่อนขึ้นเวทีเนาะอุ๋งอิ๋งเนาะ
เอาสิ
โอ้
ทำยังไงบ้างนะที่จังไหนเนี่ย
นี่ป้าแป้ง
ป้าแป้งเออ
โอ้ย
ทาลิปจังไหนทาลิปทาลิป
แป้งขอหาตั้งกล้องหน่อย
โอ้ยพ่อเด้อพ่อ
ก็พ่ออยู่วงการมากี่ปีแล้วนี่เนาะ
อืม
เออก็แต่งหน้าแต่งแป้งทาแป้งเดียว
ขอขอหาตั้ง
ขาตั้งกล้อง
แล้วก็ถามเต้ยซีว่า
ลินร้องเกือบหนึ่งอัลบั้มเลยครับสิบห้าเพลงต่อเนื่อง
หนึ่งอัลบั้ม
โดยที่เราไม่คิดว่าน้องจะร้องได้ทุกเพลงนะ เปิดคาราโอเกะอะไรมาร้องได้หมด
แล้ววันนี้เราก็คือมีเซอร์ไพรส์ว่าน้องหลินจะมา
คุยกันไว้ว่าจะมาแต่ว่าไม่น่าตื่นทันหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ต้องรอลุ้น
ดาราสาวต้องพักผ่อน
ไม่งั้นอาจจะพาไปนู่นแหละ
กันนะคะ ลุ้นกันในตอตอน้องอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันนี้ก็
เห็นตั้งแต่เพิ่นร้องเพลงจือบอบอก
เจอกันเลย
เออเออ
ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านก็เชิญไปดาราสาวใหญ่นะ
อืม
บอกว่าชอบพี่อุ๋งอิ๋งมากกว่าผู้ใหญ่บ้านว่างั้น
ใช่ว่างั้นแหละ
เฮ้
พูดพูดพูดอย่างนั้นเลยเขาเขาพูดอย่างนั้นเลย
ยนี่คือเรื่องจริง
พูดบอกว่าชอบพี่อุ๋งอิ๋งมากกว่าสัน
อืม
ดังนั้นต้องได้ขึ้นร้องเพลงกับอุ๋งอิ๋งแล้ว
ไหวไหมล่ะอุ๋งอิ๋งแพ้นะ
ไหวบอไหวบอต้องสู้น้องเด้อ
อุ๋งอิ๋งต้องยอมแพ้น้องแล้วล่ะ
ลูกคอสุดๆนะหลินนะลูกคอ
ใช่
ฮอฮอเป็นไงบ้างได้อยู่ไหน
แม่มิ่งก็ต้องยอมแพ้เด้
แม่โอ้ยแม่มิ่งล่าสุด
เออ
ล่าสุดแม่มิ่ง เชิญเฟิร์นไปงานขึ้นบ้านใหม่พ่อไปไหมคะ
อืมวันที่เท่าไหร่อ่ะ
เอ้าพ่อไม่ลูกเมียนั่นน่ะ
ไม่เห็นภาพอยู่
เมีย
อุ๋งอิ๋งทำไมพ่อไม่ใส่ใจเมีย
ไม่ตามข่าวเมียเมียขึ้นบ้านใหม่
เออ
บ้านเราแท้ๆมันคือบ้านบ้านพ่อกับบ้านเมียนะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นเข้าไปบอกในแชทนะคะ
เขาเขาได้ผัวใหม่แล้ว
เขาเซอร์ไพรส์ป่ะเอาผัวใหม่แล้วอะ
อ๋อ
เอา
ก็จูหน่อยใจ
เขาได้แฟนใหม่แล้ว
เราหองระแหงกันพี่เฟิร์นยังไงเนี่ย
เราหองระแหงกันแล้ว
เออ เราต้องอัปเดตนะ
เอา
ทุกคน
ข่าวด่วนครับทุกคน
เอาจริงคู่ที่เป็นดาราก็อย่างเงี้ยทุกคนมันจะมีช่วงระยะเวลา
ข่าวด่วนพ่อโจกับเจมิ่งระหองระแหงกัน
มี
อ่า เตียงหักแล้ว
เตรียมหักแล้ว
เตียงโอ้ย เตียงหักได้ยังไงเจมิ่งก็ตัวน้อยน่ารักน่ารัก
นี่มาแล้ว ของโปรด
ของโปรดใคร
อู
ของโปรด้ใคร
ของ
นี่
อ่ะพี่เฟิร์นและอุ๋งอิง
โปรดอุ๋งอิ ง
ดูดิดู
พี่เฟิร์นไม่กินด้วยกันก่อน
อู้ขาชี้มาเลย
ฮาชิ
ขาชี่มาเลย
พี่อเล็กทานเป็นไหมคะ
อุ้ยมันคือตัวใหญ่
กินเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อุ๋งอิงป้อนพี่อเล็ก
แท้ค่ะ
คือพี่อเล็กกับพี่เฟิร์นแย่งกันตลอดแต่ด้วยความที่วันนี้อุ๋งอิงมา เราจะไม่แย่งน้องพี่ไม่ได้
เออ
ให้อุ๋งอิงพ่อโจ
ไม่สนเลยกับข้าวเต็มโต๊ะคือไม่สน
เอ้า กินแล้ว
โอ้ยโหดโพด
เจ๊กับข้าวเต็มโต๊ะคือไม่สน
ไม่กิน รอแค่นี้
เออ
พ่อดูไข่เต้งมาก
อุ๋งอิงโหดมา กโหดมาก
ไข่ใหญ่มากทุก
ว้า
เอ้ยทุก
คน
ว
คนไม่ไหวแล้ว น้องแบบ
อ่
ไหนเจ๊ลอง
เอา
า
กินคู่อุ๋งอิงดิ
ดีๆอ่ะอุ๋งอิงป้อนแม่ ป้อนแม่เฟิร์นได้บอ
ไม่ไม่ต้องป้อนค่ะกินได้แบบเป็นชิ้นใหญ่
กินยังสั้นลูกโอ
เอาจริงๆอ่ะกินแม่ลูก้แม่ลูกกินแข่งกัน
้ยกินยังสั น พวกแม่เพื่อนมันเนี่ยเอ้ยตา
โอ้
อุ้ย
ย่านโอ้ย
โตเลยว่ะ
ตาย่านตาย่านโอ้ย
เป็นตะย่านให้
อ๋อ
แต่อาจจะยันแต่กลืนน้ำลาย
พ่อเป็นตาย่านยังไงว่าคือน้ำลายนะ
อร่อยแซ่บอีหลี
เอาเอา
เอาเอา
อุ้ยนัว
เอาพ่อ
คือว่าเป็นตะย่าน
หลาย
พ่อ
นัวบอ
อู้ตัวใหญ่มาก
ว่างหันว่างหันพ่อว่า
คือว่าเป็นตะย่าน
ไปไปลองมึง
โอ้
บอยานแล้ว
อุ้ยบงแม่ลูกกูนี้ด้วยเหรอ
อืม
แซ่บหลาย
ยอมแม่ลูก
แซ่บหลาย
ลูกไข่
แซ่บหลายแซ่บบ่อุ้ยขนาดใส่ใส่บอกว่ามันออกมาจากใส่ก่อนคือกิน
เอาดีๆ
เว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวถ่ายคลิปกินกัน
รู้ว่าเจอ
เอา
ไม่กล้าออกเดี๋ยวมันขาด
เอา
พ่อจริงๆเราต้องกินแบบนี้แล้วแบบ
เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นรถเพราะว่าวันนี้หนูกลับเร็ว
ใช่
อันนี้ไข่มันหรืออะไรไข่มันเนี่ย
คือใครมาหาพี่เฟิร์นที่ออฟฟิศอะต้องถูก
ใครจ้ะ
welcome ด้วย
มันร้อนเหรอพ่อโจ
เสียเงินไหมพี่
วิไข่อร่อยมากหมอนอิง
อึ่ง
หมอนอิงต้องกิน
ปีกี่ครั้ง
อึ่ง
น่าจะเรื่อยๆแหละ
ต้มอึ่ง
โอ้รถเหรอ
อุ้ยพอโจจะกินแล้ว
อุ้ย
โอ
อุ้ย้
ยพอโจ
เอาเอาเอาคือว่าแต่
อุ้ย
พอโจกินอึ่ง
ยัน
อันนี้คือแหล่งโปรตีนนะพ่อชั้นดีเลย
อืม
อืม
อร่อยไหมพ่อ
อื
ทั้งไข่ทั้งอึ่ง
ม
แต่ขามันนี่กรอบมากเลยนะ
ททางนี้ทางนี้เปิดร้านอะไรต่อคะเนี่ย
แต่เขาไม่อันนี้ให้ใช่ไหมพี่เขาไม่ทำความสะอาดให้ใช่ไหม
โอ้ยเฟิร์นชอบของโปรดเฟิร์นเลย
แม่เฟิร์นไม่แต่งหน้าแล้วตอนนี้
แม่เฟิร์นไม่แต่งต้องหยุดแล้วไหนพี่เฟิร์น
ไม่แต่งแล้วหน้าสดก็ได้
โอ้โห เติมแรงเติมใจ
หรือว่าหรือว่าเราส่งสปา
อร่อยไข่มันอร่อยมาก
เอาออกเลยพี่เดี๋ยวมันมีอีก
อุงอิงกินเป็นไง ที่สุด ใครจะไปคิดอ่ะทุกคน วันเนี้ยครอบครัวกินอึ่งได้บังเกิดขึ้นแล้วนะครับที่ออฟฟิศทุกคนแย่งกันนะ
ไม่เธอแล้วไข่มันนัวมาก
ไซส์กินอื่น
ใส่ขึ้น
ขอขอเพิ่มน้ำซุปอันนี้หน่อย
อ๋อแล้วชุดมีไซส์พี่เฟิร์นด้วยเหรอคะ
อันไหนคะ
อืม
ใส่ด้วยกัน แม่ใส่ได้เหรอ มันน้อย พอเหรอ มันหลวมไม่ใช่เหรอ เปิดโรงงานเสื้อผ้าไหมคะ
หมอนนี่เสื้อผ้าเยอะมากเดี๋ยวจะขนให้
อุ้ยใหญ่ไป พี่เฟิร์นแกอันนั้น
มันใหญ่
มันใหญ่
แม่ใส่ไม่ได้หรอก
พี่เฟิร์นไซส์ S S ใช้
ใช่ไหมได้
S
เขากำลังตัดคอให้เจ
ตอนเนี้ยพี่เฟิร์น M แกก็ใส่ไม่ได้นะ
ใส่ได้
จะเอา M มาใส่อะไร M M ได้แต่ความยาวอ่ะ
ชอบเหมือนกันหมดเลย ใช่ค่ะ
เออแม่เฟิร์น
ไหนอันไหน
แม่เฟิร์นเอ๊ะจริง อันนี้จริงๆเหรอเนี่ย
พ่อโจตกใจ
โอ้คนไทย
ไม่ใช่คอนเทนต์นะ แกกินจริงจังแล้วกินทุกวัน
จริง
ว้า
ไม่ได้อยู่ในกล้องก็กิน
ว้า หวายวะสัน
น่ากลัว
หวาย
น่ากลัวแม่เฟิร์น
ๆน่ากลัวด้วย พ่อแกกลัวว่ะ กลัวแต่เห็นกินนะอึ่งนั้นอ่ะ
พ่อกลัวค่ะ พ่อโจกลัวค่ะ กลัวมาก โอ้ยโอ้ยกลัวมากเลยค่ะ
อืม
กลัวมาก
กลัวแบบไหนเนาะ
แต่ต้องบอกว่าที่นี่ทำถูกสุขลักษณะ
เจอกันในตอตอน้องอุ๋งอิงนะจ๊ะ
แต่ที่นี่คือ ลวกก่อน
อีกไม่นานแล้วจ้า
แล้วก็ลอก
ขอเวลาเติมพลังอึงนิดนึง
ลอกคราบเต็มที่เนี่ยสะอาดมาก
นี่แม่เฟิร์นก็ไลฟ์อยู่ในช่อง
อ้าว
เฟิร์นที่คิดว่าตัวเองเป็นดาราอ๋อแต่จริงๆแม่เฟิร์นก็เป็นดารานะ
ดังแล้วพวกเราดัง
ดังมาก
ก็พ่อโจพยายามมาท้าบทามไม่เล่นสักที
เอ้าทำไมแม่ไม่ยอมเล่นน่ะ
ไม่รู้อ่ะบอกเหตุผลหน่อยทำไมไม่เป็นดาราสักที
พ่อโจ โจ
คือ
ว่าให้หลับเป็นนางเอกเนี่ยจะเชื่อ
ไอ้ไข่ให้ลูกอุ๋งอิงเนอะ
นางเอกเรื่องอะไร
ว่าเห็นนางเอกบ่ให้หลับเป็นนางเอกแน่ขอลองละขอลองหลายๆ
อืมทำไมเขาเจอมองข้ามพวกเราอ่ะ
น้าแม่
เออทำไมไม่ให้อุ๋งอิงเป็นนางเอก
เอ้าหลาก็เป็นนางเอกไง
งั้นเดี๋ยวแม่เฟิร์นทำใหม่อีกเรื่องหนึ่ง
เข้ามานางเอกนี่คือนางเอกแบบไหน
นางเอก
นางเอกก็ต้องคู่กับพระเอก
อ๋อนางเอกแบบมีพระเอก
ใครเป็นใคร ใครเป็นพระเอกคู่หญิง
ไม่มีค่ะ
เป็นนางเอก
อ่ะสมัยนี้นางเอกอยู่ได้คนเดียวไง
ใช่
เออ
เป็นนางเอกที่
ผู้หญิงสามารถที่จะยืนหยัดได้เออโดยที่ไม่ต้องมีใคร
เป็นนางเอก แบบ
งั้นพ่อโจว่าไม่หลานเนี่ย
ลูกไผ่ไหมโอ้ยโอ้ย
โอ้ ยแบบ
ให้ลูกกระเป๋าพ่อโจ
โอ้ยพี่ออดโอ้ย
อืมเหรอ
โอ้ร้อน
เห็นว่าเรากินน้ำซุปเยอะไม่เราขำลูกกระเพา
อ่าลูกสะใภ้ใครเป็นลูกเขยชอบชอบเด็กคนไหนในวงพ่อโจออสเอาดีๆ เปิดตัวมา
พี่ออสอ้วนขึ้นไหม
ก็ต้องไปสำรวจดิแรงเย็นนี้
พี่ออสน้องถามว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า
มีหลายคนนะน้องๆอ่ะ
กินเยอะเหรอ
อย่าไปบูลลี่พี่ดิ
ไม่
ไม่พ่อหนูจะเล่าให้ฟัง
ไม่
ยังไงพี่เอิญ
ทุกวันนี้ถังน้ำแข็งเฟิร์นต้องล็อกอ่ะ
เพราะว่า
ออสกินไม่หยุด
ไม่จริง
ความสุขของพี่เขาไหม
ไม่แต่เขาจะอ้วนเกินไป แล้วเขาก็จะเดินไม่ไหว
เจอสุขภาพ
เออเนี่ยพี่เอิญห่วงสุขภาพพี่เฟิร์นไม่เคยห่วง
ไอ้เรื่องกินเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสแต่ว่า
อร่อยมากเลยพี่ออส
พี่เราทำต้มไก่ต้มอึ่ง
แต่ว่าอ๋อ
ไปดูหมอลำไหม
ไปดูบอ
วันไหน มีนบุรีพุ่น
วันนี้
มันไกล
ออสไปกับแม่เฟิร์นเพื่อนทำทำธีมแม้ว่าพาออสไปตามหาลูกเขย
ไม่ไกล
แต่ให้ดูหญิงแบบว่า
ทำไมเล็บน่ารักจัง
มันมันสุดแล้ว
พาหลินไปหน้าเวทีไหมล่ะ
เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ด้วยกันพี่.